วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้สีทำโมเดลสีปูน จากแบรนด์ไทโทนกันครับ สวัสดีครับผมนุ แล้วคุณกำลังอยู่กับ Channel Numodeler ครับ เจ้าสีปูนสีนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นสีเทาอ่อน ซึ่งพอดูให้ดีๆแล้วเนี่ยก็คล้ายๆกับสี light gray เหมือนกัน ซึ่งแม้ว่าจะเป็นสีอ่อนก็จริง แต่ว่าก็ไม่ได้อ่อนมากนะครับ ตัวสีนี้ยังดูมีความทึบแล้วก็มีความลึกอยู่นิดๆเหมือนกัน เท่าที่ผมได้ทดลองทาเนี่ยเนื้อสีเองก็สามารถที่จะทาติดกับชิ้นงานได้ดี จากการที่ผมทดลองเอามาทากับพื้นที่ที่เป็นสีอ่อนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเจ้าสีนี้ทาเต็มได้ง่ายนะครับ ซึ่งแม้ว่าผมเนี่ยไม่ได้ทดลองทาแบบหนามาก ก็คือผมทาไปเพียงแค่2ครั้ง แต่ว่าเจ้าสีนี้ก็สามารถที่จะปกปิดชิ้นงานได้ดีครับ แล้วก็ค่อนข้างเรียบทีเดียว ดังนั้นผมว่าถ้าทาเก็บงานเนียบๆหน่อยสัก3รอบเนี่ยก็น่าจะออกมาเนียนเลย เพราะเท่าที่ทาไปแล้ว2รอบนี่ก็ดูใช้ได้อยู่เหมือนกัน จะเห็นว่าพื้นผิวตรงนี้ก็เรียบเนียนใช้ได้นะครับ ผมทดลองเอาสีปูนผสมกับสีขาวผ่อง แล้วก็ทำการ dry brush พวกโมเดลเสาโรมันดู ผมว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็ค่อนข้างโอเคนะ นอกจากนี้ผมได้ทดลองเอาสีปูนเนี่ยไปผสมกับสีอื่น เพื่อลองลดความสดของสีนั้นๆลงนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นี่ก็ค่อนข้างดีทีเดียว ซึ่งว่างานตามตรงแล้วการที่เรามีสีเทาเก็บไว้ แล้วเราใช้เพื่อการผสมกับสีอื่น เพื่อลดความสดลงเนี่ย วิธีการนี้ก็จะเหมาะสำหรับการที่ทำพวก weathering หรือว่าการที่ทำให้สีดั้งเดิมเนี่ยมันซีดลง เพื่อที่เราทำให้มันเก่าหรืออะไรประมาณนี้ครับ ก็สามารถที่จะทำได้ดีหรืออย่างบางคนเนี่ยก็เวลาทำโมเดลก็อาจจะไม่ชอบแนวสีจัดๆอยู่แล้ว อย่างผมแบบนี้ผมชอบแนวสีซีดๆ การที่มีสีเทาใช้ผสมนี่ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสะดวกเลย เพราะว่าถ้าเราเลือกที่จะไม่ใช้สีเทา เราอาจจะใช้วิธีการเพิ่มสีดำแล้วก็สีขาวอย่างละเล็กน้อยลงไป แต่ว่าบางทีมันก็กะยากอะครับ การมีสีเทาก็จะช่วยให้การทำงานลักษณะนี้ง่ายขึ้น แล้วก็สำหรับคนที่ทำสเกลโมเดลเนี่ยก็อาจจะพอใช้ประโยชน์จากสีเทาเจ้าสีปูนนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันก็คือในการทำสเกลโมเดลเนี่ยสีเทาที่ใช้มันมีหลายเฉดมาก ดังนั้นการที่เราได้สีเทามาเพิ่มสักเฉดหนึ่งก็น่าจะพอเป็นประโยชน์อยู่บ้างสรุปก็คือเจ้าสีนี้นะครับผมแนะนำสำหรับคนที่อยากได้สีเทาเฉดแปลกๆไปลองเล่นดูนะครับ ในการใช้ทาพวกกำแพงหินหรือว่าใช้ทำพวกงานตกแต่งเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ ผมมองว่าสีปูนเนี่ยเหมาะมากเลยทีเดียว แต่สำหรับคนที่เล่นสเกลโมเดลนะครับ หรือว่าสำหรับคนที่เล่นโมเดลในสายอื่น เราก็มีสีเทาที่ตัวเองใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย อาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อสีนี้เพิ่มก็ได้ แล้วก็เลือกที่จะใช้สีเทาเดิมที่มีอยู่ก็เป็นการประหยัดไปได้พอสมควรนะครับ เพราะว่าเจ้าสีเทานี้ก็ไม่ได้แตกต่าง จากสีเทาอื่นๆ ถึงขั้นขนาดว่าทดแทนกันไม่ได้อะไรประมาณนั้น แต่สำหรับผมผมค่อนข้างชอบเจ้าสีตัวนี้นะ ยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันครับว่าจะชอบไหม ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจไทโทนนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบการแนะนำสีไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับงานอดิเรกกันทุกท่าน แล้วก็ไปเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ